เฮามาเดินข้างชายหาดเบิ่งเนาะ เผื่อได้เจออิหยังของทะเลเนาะ เอ้า แม่นหยังนั่น โอ้ย ผักโหมตั๊วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ผักโหมกำลังอ่อนเลยจ้า เพี้ย กำลังอ่อนเลยผักโหม ปาด ไปๆ เก็บไปลองซิมเบิ่ง แม่ยังบ่เคยซิม ผักโหมนะจ๊ะ จะเกิดข้างทะเลค่ะ พี่ๆ มีอีกอยู่จ้ะ โอ้ นี่ นี่ โอ๊ย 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 ลองเอาไปผัดน้ำมันหอยเบิ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิลองกินกับน้ำพริกดูว่ามันแซ่บบ่ เออ ป๊าด กำลังอ่อนๆ เลยนี่ กำลังอ่อนเลยพี่น้องจ๋า เพี้ย งามนำ ผักธรรมชาติอีกแล้วนะจ๊ะ โอ้ย ตะคริวกินตีน เพี้ย ป๊าด หลายอยู่เด้อจ้ะ เพี้ย ยอดมันสีขาวๆ เนาะจ้ะนี่ โอ้ อันนี้ใหญ่แล้ว เพี้ย เดี๋ยวๆ อันนั้นก็ใหญ่แล้ว บ้าละ ในขณะที่เรารอน้ำลงเพื่อจะได้เก็บบักหอยนะจ๊ะ เราก็มาสำรวจผักก่อน ผักเราก็ต้องเอามันไปกินนำเนาะ เอา อันนี้คือออกดอกไวแท้ อันใหญ่แล้วก็กินได้คือเก่าเนาะจ้ะ ฝรั่งเขากินอยู่ แต่แม่อยากกินอ่อนๆ เบิ่งแหน่ เพราะว่าผักอันนี้น่าจะกินดอกได้นำเนาะ ของนอร์เวย์เขาอะ เอาไปเฮ็ดหยังดีนะ เดี๋ยวๆ แม่ค้นหาก่อนเด้อจ้ะ พี่วาทำอะไรคะ ผักอีหยังก็ โอ้ ผักโขมต้นนั้นก็มีบ่ ต้นใหญ่บ่นั่น โอ้ นี่ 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 อุ้ย งามคักเนาะ เพียงามคักเนาะ เด็กน้อยอยากกินปูคัก เอาเนื้อหมูไปจิ้มไม้ล่อปูออกมา อีกนิดนึงนะ
การล่อปูนะคะ
นี่ อันนี้ตากินอยู่ เอาจักหน่อยก่อน แต่นี่เนี่ยมันอยู่ อันนี้อ่อนกว่าเนาะจ้ะ อ่อนน่ากินมากเลยเนาะ ดอกไม้ก็สวย ทางไปนู้นไม่เห็นนะ ไปบ่ถึง ขี้คร้านเดินไกล แม่ดับถุงเธอ โอ้ย ดอกไม้จะแม่นงามจ้า อันนี้แหละที่เขาขายในสวนดอกไม้ไหมจ้ะ ดอกไม้ธรรมชาติเฮา โอ้ย คืองามแท้ หลายนะ งามอ่ะ เอ้า ไม่เจอผักโหมได้ล่ะ ต้นคล้ายๆ กันซื่อบ่ นี่ดิ โอ้ นี่ นี่ ผักโหมจ้ะ จิ้มน้ำพริกคือสิแซ่บเนาะนี่ โอ้ย คือผักคะน้าเนาะ หรือว่าเอิ้นอีกชื่อหนึ่งผักคะน้าบ่นี่ คือเอิ้นผักโหม อยู่ข้างถนนเลย ข้างทะเลจ้า ทะเลอยู่ข้างถนน เขาก็บ่ได้อยู่ใต้น้ำคักเนาะ เขาอยู่แบบว่าเกิดตามแบบหินจั่งซี้แหม หินทราย เขาบ่ได้เกิดแบบว่าตามพุ้นเนาะ เกิดเทิงบกจ้ะ พี่นะ ดอกไม้คือมางามคักแท้จ้ะ เสียตังค์ซื้อไปตั้งหลายบาท เบิ่งนะ ดอกไม้ธรรมชาติ เกิดทุกปีจ้า เบิ่งกอนี้นะจ๊ะ งามเนาะ ที่นี่มีเนาะ มันเกิดกระจ้อมกระจ้อม บ่ได้เกิดหลาย เกิดหม่องนั้นแน่หม่องนี้แน่นี่จ้ะ เบิ่งไกลๆ ก็คือใบกะเพราเฮาเนาะจ้ะ โอ้ย อ่อนดีแท้ เป็นตาแซ่บเนาะจ้า โอ้ โอ้ย อ่อนๆ เลยนี่ กำลังอ่อนๆ เลยจ้ะ อันมีห้อยเก็บนะจ๊ะ พี่ว่ามาเก็บแน่เลยเนี่ย <laughs> ว่ามาเก็บแล้ว <laughs> ตามรอยแม่หมาไม่กัดจ้ะนี่พี่ว่าเด็ดไปดิ <laughs> ไปเบิ่งเด้อไปเบิ่งคลิปเล่าในห้อยพี่ว่าติดเถอะครั้งเลยนี่ เขาว่าเห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง เดินตามแม่หมาไม่เห่า มื้อนี้ก็หนาวจักหน่อยนะจ๊ะ ต้องใส่เสื้อกันหนาว อากาศจั่งซี้คนบ่สบายหลายหลายจ้ะ โควิดก็มาอีกรอบหนึ่งแล้วเนาะ อยู่ที่ทำงานแม่ติดโควิดกัน3คนแล้วจ้ะ เพี้ยต้นพอกินแล้ว โอ้ หายากอยู่เนาะ เดินผ่านมาเห็นพอดีเลย กำลังอ่อนๆเลยจ้ะ เดี๋ยวสิลองเอาไปผัดซิมดูมันเป็นจั่งใด พี่ โอ้วันนี้ก็อีก นี่ๆๆอ่อนๆเลย ไปขอทางหน่อยจ้า เดี๋ยวซื้อแค่หมูมากินเนาะ นี่จ้ะ คือบ่ คือคะน้าบ้านเราบ่ เอาอีกจักหน่อยก่อน สิบ่พอกิน พุ้นได้พุ้นอีก ได้อะไรคะลูก โอ้ย ดูคนอยากกินกระปูหลาย จนเก็บกระปูตายมา หนูอยากกินขนาดนั้นเลยเหรอลูก
เดียว
ตรงนี้มันไม่มีกระปู กินหอยแทนได้ไหมคะ
ไม่ได้
นี่น้ำเริ่มลงแล้ว เดี๋ยวเราจะดูหอยนะคะ เราเห็นสาหร่ายแล้ว นี่ลงไปสาหร่ายนี่หอยเต็ม ลางเทียมีกระปูเลยลูก เพราะว่ากระปูมันอยู่ใต้สาหร่ายแหม
หนูรู้แล้ว
ใช่ แต่เราต้องรอน้ำลงหนุนนะ มันจะลงเยอะเลย
แต่ว่าต้องรอ
จะลงไปตรงนู้นเลย
ใช่ค่ะแต่ว่ารอนานนิดนึงลูก
ต้องลอง
วันนี้น้ำลงช้า
ต้องรอ
ประมาณ เนี่ยเริ่มลงเยอะละ อีก3 ชั่วโมงนู่นมันถึงจะลงไปถึงนู้น
3 ชั่วโมง
ใช่ยิ่งทุ่มหนึ่งอ่ะ วันนี้ลงช้าทุ่มหนึ่งจะลงเยอะมาก แต่ว่า ไม่
หนูก็นอนไปเลย
ฮะ
เอาซื้อไม่กับซื้อไม่อีก เอาก็ตัวเองจะเอาไปผัดเขาก็ให้
ยากจังเลย
ไม่กล้าตาย
เออ
ได้ อันนี้ฝรั่งนะฝรั่งเขากินนะจ๊ะ โอ้ยคือปวดท้องหน่อย โอ้ย โอ้ยจับเขาโยนน้ำไป โอ้ยจะจับเขาโยนดิ ไม่ได้ช่วยนะ โอ้ยเหมือนจะได้ โอ้ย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  สำซอยเขาขึ้นบ้าน คนขี้ข้านเดิน